สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ วันนี้วันจันทร์ที่ หก มกราคม สองห้าหกแปด เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดต ศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้แหละอาทิตย์ที่สิบสอง ส่วนคืนวันเสาร์ก็ เดี๋ยวทำมวยคู่มวยหนึ่งเดี๋ยวก็อัปเดตไปอีกรอบครับว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงซ้อมตรงไหน อ่าส่วนวันนี้ก็สรุปผลมวยเมื่อวานแล้วก็ แล้วก็โปรแกรมมวยอาทิตย์นี้ ก่อนอื่นครับอ่ะไปดู ผลมวยเมื่อวานก่อนเสียงก็ยังไม่ปกติหรอกอาจจะติดขัดหน่อย คู่ที่หนึ่งครับเพชรสามเพชรมวยไทยชนะคะแนนเพชรนพเดชนพเดชมวยไทย ไปแบบ ผมก็กลัวเขาจะชูเพชรนพเดชนะใน ใจลึกๆอ่ะผมก็ลุ้นนะโอ้โหเพชรนพเดชเขาก็ได้เยอะนะแต่ว่าเขาไปเสียลูกล้มแต่ลูกจังหวะแทงเข่าจังหวะตีเข่าจังหวะกดคอเนี่ยเขาดูดีมากแต่ว่าเพชรสามเขาก็มีวินาทีทอง จังหวะรัวหมัดจังหวะต่อยหมัดจังหวะสับศอก แต่ความแข็งแกร่งเพชรนพเดชเมื่อวานนี้ยอมรับว่าแข็งแกร่งมาก ถ้าไม่มีลูกล้มนะผมบอกน่าคิดเลยอ่ะคู่นี้ก็เพชรสามชนะ ย้ำแค้นไปอีกครั้งครับภาคที่สองไปแบบเบียดเบียด ไม่ขาดหรอก ถ้าว่ากันว่าจังหวะตลาดหลักทรัพย์มันอาจจะยังไงผมก็จำไม่ได้ว่าตอนหมดยกห้าแล้วเท่าไหร่แต่ว่าในสายตาคือเบียดเบียดมาก ต่อมาคู่ที่สองครับ เพชรลุงแสนวีวินยิมแพ้น็อกยกที่สองเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยก็อย่างที่บอกครับวิจารณ์ให้เพชรลุงแสน หนึ่งสองสามถ้าอยู่ได้เนี่ยถ้าอยู่ไม่ได้เขาก็เป็นแบบนี้แหละ แพ้ แพ้นอกอย่างที่เห็นแต่ถ้าหนึ่งสองสามไม่มีนับมีน็อกก็สี่ห้าน่าคิดครับแพ้ก็แพ้ไป ส่วนคู่ที่สามครับทีเด็ดของเราทีเด็ดประจำรายการให้ตั้งแต่ ให้ตั้งแต่เราเป็นรอง จนมาถึง ปล่อยตัว เราเป็นต่ออ่า สิงห์สอโชคมีชัยแพ้คะแนนจมวกเพชรอาสันป่าตองมวยคู่นี้ผมเห็นน้ำหนักผมเห็นได้พูดคุยกับน้องผมเห็นเนี่ยตัวผมก็รู้เลยว่า จมวกเพชรเนี่ยตัวสวยมากสิงห์เขาเนี่ยตัวไม่สวยก็อย่างที่ผมบอกในคลิปแหละครับ คู่นี้มวยเด็ดเราก็ชนะไป และคู่เอกครับ จอม ย้ำแค้น เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝน ไปแบบบางคนก็มองเพชรทองหล่อชนะ ผมมองจอมชนะนะไม่ใช่ว่าผมวิจารณ์จอมแล้วผม ว่าเข้าข้างตัวเองนะผมมองชนะลูกเข่าอะ แล้วอาจจะลูกล้มด้วยแหละแต่ถ้าไม่มีลูกนั้นก็ ก็ยังมองไม่แพ้นะ แต่บางคนก็อาจจะมองว่า เพชรทองหล่อชนะอันนี้ก็ไม่ว่ากันครับมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะอ่า เมื่อวานนี้เริ่มต้นปีแรก วันที่ห้าเมื่อวานนี้วันที่ห้าสัปดาห์แรกของปีหกแปดเหมือนเดิมครับผลงาน สามหนึ่งนี่สามหนึ่งนี่มันเป็นมันเป็นอะไรที่มันติดอยู่กับผมตลอดเลยสามหนึ่งเนี่ยมันมันจะเยอะที่สุดครับ สี่ศูนย์นี่น้อยสามหนึ่งนี่ยืนพื้นเลยอ่ะสัปดาห์แรกก็สามหนึ่งละ เอามาดูคู่มวยครับ เดี๋ยวผมไปเอาคู่มวยโปรแกรมเก่าก่อนนะว่ามันโปรแกรมเก่ามันเป็นอะไรนะมีใครบ้างโปรแกรมเดิมอาทิตย์ที่สิบสองเนี่ย คู่ที่หนึ่ง เพชรเมืองทองสพงษ์อมรพบกับสอนธนงรถสวยจากเจตพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ นิ่ง คู่ที่สองเนี่ย เดิมทีนะเป็นเพชรวิเศษ เพชรเกียรติเพชรพบกับฤทธิชัยพอหอมกลิ่นพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ คู่สองมีเปลี่ยน คู่สาม อาฟี่สอเดชพันธ์พบกับเพชรสามารถ เพชรเกียรติเพชรพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คู่นี้นิ่ง และคู่เอกเดิมทีเหมือนกัน ฉัตรพลอยสอพูลสวัสดิ์พบกับฤทธิเดชก่อการลวก พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองคู่นี้ออกทั้งคู่ อ่าพอมาดูออกทั้งคู่มาดูว่าคู่ไหนมาแทนครับ คู่ที่สองนี่เดิมทีเป็นเพชรพิเศษเพชรเกียรติเพชร ถอดเพชรพิเศษออกไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามอันนี้ผมก็สืบสืบทราบสืบไม่ทราบหรอกรู้ยังไม่รู้ ข้อเท็จจริงอ่า ก็เอาทางด้านแพตตี้สพงษ์อมรคู่ปรับเก่าแหละมาชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหกเพิ่มขึ้นมา และคู่เอกคู่เอกยกออกทั้งคู่เป็นทางด้าน เพชรสยามจอพัทยาพบกับสิงห์ดำ กาแฟโฟกัสพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองโอเคครับ เดี๋ยวอีกทีนึงก็เดี๋ยววันเสาร์ วันเสาร์ก่อนที่ผมจะไปน่าจะช่างวันอาทิตย์วันเสาร์เหมือนเดิมอะประมาณห้าโมงหกโมงเย็นผมก็จะมาอัปเดต ถ้ามวยเปลี่ยนมวยถอนก็อัปเดตกันไปถ้ายังอยู่ครบก็มาอัปเดตว่า ใครเป็นยังไงซ้อมค่ายไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ